นี่แวะเที่ยวก่อนก็ยังไม่เข้าโป่งแงน ก็ได้ปะ หรอ
โอ้ยมึงพูดละเอียดขนาดนั้น
หรือไม่มึงก็บอกว่ามึงจะไปโป่งแงนอะแล้วอยู่ที่ว่าถ้ามึงขี้เกียจถ่ายมึงก็ไม่ต้องถ่ายมึงถ่ายที่โป่งแงนนะ
จังหวะเนี้ยแหละ น้ำท่วม สวัสดีครับ คือตอนนี้กำลังจะไปเชียงใหม่ แต่ว่าฝนตก กำลังมารอขึ้นรถแหละ
ต้องถาม
ตอนนี้คือกำลังดูอยู่ว่าใช่รถ คันนั้นไหมหรือยังไง แต่คนเยอะมาก อ่ะ
เฮ้ยหนวดกูเปียกหมดเลย
แล้วเมื่อกี้
อะไรละไม่ใช่ของเรา
ยังไม่ใช่ของเรา
นะครับการเดินทางครั้งนี้ก็จบแล้วครับ
อ่ะพูด กัน พูดแบบเมื่อกี้ดิ เอาพี่เป้เราเรียวๆอยู่เลยพูด
ฮะ พูดอะไร อ๋อขอบคุณครับ เจอดิก
อันนี้คือเพื่อนร่วมทาง ผู้ประสบภัยด้วยกัน ตอนนี้เราได้ขึ้นรถแล้วครับทุกคน ในที่สุด กี่ทุ่ม จองมา3 ทุ่มได้ออก3 ทุ่มครึ่ง คนนี้ไม่เคยนอน ตอนนี้ถึงจุดพักรถครับ มาครับ
ไม่ร้อนเหรอ
เก็บตีน ตอนนี้ถึงเชียงใหม่แล้วกำลังขึ้นรถแดงค่ะ เอาไว้ไหน ไม่น่าเหรอ
ต้องฝั่งโน้นเลย
แล้ว เป็นกูนั่งหน้าแทน
มึงเป็นคนขับเหรอ
อันนี้มาแวะกินข้าว ตลาด
ไม่รู้
สันปลาสอย
ก็ไม่รู้จักกับพี่เฟิร์น เราไปเย็นตาโฟเส้นใหญ่
กินอะไรพูด
เย็นตาโฟ
อย่ามาลอกหนู
ก๋วยเตี๋ยวอย่างเยอะ40 บาท
ถ้าอากาศแบบนี้เล่นไหมเฟิร์น
เอาฝนไม่ตกก็ได้ เอาฝนตกไปเล่น
เล่นในนั้นไง มาชนโขดหินแล้วแพ้ล่มเหรอ
อันนี้เรามา น้ำตกแม่สานะครับ อันนี้อันที่สามใช่ปะ
ได้เล่น
อะไรอ่ะ
อ๋อ เฟิร์นโปรโฟลิ
ไป
ได้ไหมพี่ป้า
ได้ไปได้ เดินไปดิ
ได้นะ
เดินไปดิ ว้าว แล้วในคลิปอะมีแต่เสียงหอบไม่มีเสียงอะไรเลย ไป
แห้งไงมันไม่แห้งไง
เฮ้ยลูกหมุนหมุน
เอามา
นี่ไง
<laughs> ไอสูงดิ
เฮ้ย เฮ้ยผมดูด้วยนะ
แล้วพี่โยนมันจะเป็นเหรอ
อุ้ย
ปลาเลยเว้ยต้องเคลี้ยง
อ๋อ
เครื่องควายเหรอ ปลาไปตรงนู้น
เหนื่อยเลย ไรเดอร์โชว์ดิ
รองเท้าแล้วต้นเดินน้ำตกได้
ใส่ของพี่เบล
ของพี่เฟิร์นด้วยดิ
ถ้ามันให้เดินบนน้ำตกมันไม่ได้ให้เดินบนนี้
ไม่เหมือนกันเหรอ
นี่เหรอ
นี่ไงชั้น9 แล้ว
ไม่เหมือนดิ
ไหนอ่ะ
ไหนป่ะอ๋อไหนอุ้ย
ว้า อุ้ยไอ้นี่อีกแล้ว
เป็นรอยแล้ว
โอ้ยทำไมไม่ถ่าย
เฮ้ย ดูพี่มึง
อุ้ยละ
แล้วพี่ปาหันกล้องไปทางอื่นทำไม
คอนเทนต์อีกแล้ว
เดี๋ยวพี่ปามันถือกล้องอยู่เลยนะ
ก็มาถือกล้องตลอดเวลา
ระวัง
มันไม่สวยโอเค
ไม่มันคือเห็ดปะเห็ดเพิ่งออกอ่ะ
กินดิพี่อุ๋ย
อยู่ไม่อยากอยู่
เฮ้ยอย่าไปทำลายธรรมชาติ
โอ้
ไม่ได้ห่วงเพื่อนนะ
ไม่ได้ห่วงเพื่อน เหลือเชื่อ
อ้าวเดี๋ยวถ่ายคลิปให้
พี่อุ๋ยมาเดินตรงนี้
เหยียบใบไม้เฉยๆ วัดห่างวัดห่าง
เอ้ยสั่นเขาเลย นี่
อ่ะแล้วแต่
เจ๋งไม่รู้ได้ไงวะ วัดห่าง
ไปยังไง
ข้าม
ตาคอนเทนต์ดิ อ้าวเห็นว่าลูกเลยกัน
ถึงแล้ว ชั้น10ลานเท
แล้ว
เย้ยังไง
คุณเทเพื่อนเหรอ
สิ้นสุด
ฮะ เออ
จริง ถูก
แล้วเราขึ้นมาทำไม เอ้า
ของใครเนี่ย อ๋อถอดฝานั้นไปแล้วเหรอ
ได้ขอใส่ แล้วทำไมมันอ้อมไกลอะ
ก็ลงไปดิ
ลงตรงนี้ดิพี่เบน
ทางลัดพี่เป้
ไม่ลื่น
ชั้น10ลานเท500โอ้โหสีน้ำ
เออ
อันนั้นลุงหาปลา ลุงหาปลาอยู่
เอามาลงน้ำสิเดี๋ยวถ่ายให้
คุณก็ลงดิ
พี่ปาลงอยู่
แล้วดูสีน้ำสภาพ
จะถ่าย
อ่ะเออเล็กไปลงไป
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ไหนพี่เป้ก็กินทั้งเปลือกโชว์ดิ
อันเนี้ย
ยายพวงเท่าไหร่
พี่เป้ลองกินทั้งเปลือก
20 บาท
เหมือนลองตองเลย
มันแต่ว่าเนื้อมันน้อยค่ะ เม็ดวันคายใช่ไหม ฮะ คายนะ แต่คือนะพี่
เนี่ยมันถ้าอย่างนี้ก็ค่อยคุยกันได้
อืม
โกันเลยตอนนี้ กำลังจะไปไหนแล้วครับ
ไปไหนวะ
<laughs> จังเกาะโคเตอร์
อ๋อถ้าพี่ปายจริงให้ขึ้นมาหาพี่
กูเดินไปดมรอละ
เราเตรียมมาเล่นเครื่องเล่นแล้ว ดูคอยดูเฟิร์นเลย
เราสามารถนั่งดมยาดมตอนเล่นได้ปะ
ถามเขาเลย น่าจะได้เนาะ อ๋อบนหัวเราเนี่ย
ใช่
พร้อมไหมพี่เป้
พี่เห็นไหม มันจะมีภาพถ่าย แต่มันต้องไปหยอด มึงอันเนี้ยเหรอที่เราต้องเรียน
ใช่ สู้ๆครับเพื่อน
น่ากลัวน่าเจือนแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วได้ไงวะ
มึงอันนี้คืออะไร
พร้อมไหมเพื่อน
ไม่ หูหน้ากูเจือนวะ
อ้าว
บ๊ายบาย
บ่อยเนาะจะขาวอันดันผมตามครับ
โอ้ โห
ครับ
ปิดเสียงได้ไหมเข้าไปลง
เดี๋ยวใส่เพลง
เป็นไง ไม่เปลี่ยนรู้ดีว่ะ
พร้อมยังพี่เต้ พร้อมไหม พูดพร้อมไหม พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมไหม
อ๋อ
เหนื่อยแล้วอ่ะ โอ้ยอย่างตึงอ่ะโอ้โห
โอ้ ไป
จับฟองๆแล้วเดินข้างหน้าเลย
พี่ฟ้า พี่ฟ้าเดี๋ยวเธอ พี่ฟ้า
มาดีมาดี หนูรอดเละ
อุ้ยบอกว่า อะไรบอก
นี่
อยู่แล้วเนาะเอาง่ายไม่ต้องปั่นเนาะแต่เบรกด้วยนะ
แต่เบรกด้วยพี่
เบรกอยู่ไหนอะ
ปิด จบกันฟอร์มูล่ามุ้ง ได้มาดูดอกไม้แทน
ใส่ด้วยกันกับดอกไม้
เออนี่อะไร มาดูคนแก่เล่นชิงช้า ดิ
พี่ไปกินเหรอ
อยากกินชาอ่ะ
ดูดิ
ทำไมอ่ะ นี่ถึงที่พักแล้ว เราพักที่ไหนนะ ม่อนเจ้าดอย
อะไร มันไม่ต้องอายหรอก
เดินร้อนไหม
ไม่ร้อน เย็นเย็นเลย
อะไร ขอกอด
ไหนขอดูหน้าคนกะโหลกดิ ลงคลิป
เราเป็นเสียงเนี้ย
หนูก็ปวด
อัจฉริยะเลย สนุกเขาเลย รถคันนั้น
รอดูลมหรือเปล่า
เดี๋ยวดูถ่ายคลิปให้พี่
พี่เหรอ
เสื้อพี่ก็เตรียมมาไม่เห็นใจเลย
ก็ดูอากาศกัน
เขาเพิ่งทำ
17
เลือดอะ03
เขาบอกวิ่งเลย หนู ใบไม้สัก
อ๋อไม้สักเนี่ย มันออกมา อ๋อ นึกว่าจะเดินลงมาไง
เก่งมากพวก ถึงแล้ว ว้าพี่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 
อะไร อ๋อ
ฝาแฝดหน้าเหมือนกันเลย
มันเห็นเหนียวไก่แน่เลย
ถึงแล้ว กี่ชั่วโมง เดินกี่ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
สุดยอด เก่งมากพวกเรา กัดเลย เอาใหม่ดิ ไหนทำกับพี่ใหม่ดิ นู่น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 
หันไปนู่นหันไปนู่น
แบบนี้แล้ว
จนไหลปะ
เนี่ย
เอาไป
นี่เห็นไหมน้องยังกินลูกอมเลย
เฮ้ย เรียกเป็นหมา กลัวกลัวกลัวเดี๋ยวแม่มันมา
อุ้ยแม่มัน
ไม่คุยกับแม่มันมา
อุ้ย เพื่อนพี่อุ๋ยเต็มเลย
ที่ปลานั้น เพื่อนที่ปลา
เพื่อนพี่อ่ะ น้อง โอ้โห
ไม่น่าเชื่อ
เด็กแก๊งเหรอ สมุนเหรอ
พี่ปลาทางเล็กกว่าที่เดิมอีก
อืม
โอ้โห ยังไม่หมดเลย
บอกตัวเองด้วยปลาไม่ต้องถ่ายกล้องก็ได้นะ
กูชอบความสถานที่
นี่เหรอ นี่ไงก็นี้ไง มีเขาเพื่อนที่อื่น อุ้ย พี่อุ๋ยเต็มเลย แล้วนอนไหน
เขาบอกว่า1กับ2
เหรอมีสองห้องเลยเหรอ
แต่ก็ลองเข้าไปดูดิ มันก็เตียงด้วย
อ๋อ
พอดีใส่วิ่ง
แจกขนม
มันถ้าลงผิดท่าก็ปวด
ถ้าอีกรอบใช่ปะ
ภาษามูโซค่ะ ภาษาลาหูค่ะ
ภาษาลาหู
ว่า เอาขนมมาขนมงานเด็ก
พี่พูดใหม่ดิ
ขานุอยู่ลาขานุอยู่ลา
ค่ะ
ขานุอยู่ลา
คานูรู้ละ ถ้าพูดว่า สวัสดีพูดว่ายังไงคะ
อบุยา
โอบุยา โอบุยา
อามูอยู่ลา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  น้องเจ็บเลย
พี่แจกให้เลยก็ได้ค่ะ
มัวเสียแล้วล่ะ
เขามั่วกูอยู่อะ
บูย่าติดพิซซ่าพิซซ่า
น้องกินได้หรือเปล่า
น้องกิน
น้องเพลง น้องเพลง ถ้า ข้างล่าง เต็ม
สวัสดีพูดว่ายังไงนะคะ
โอบุยา
โอบุยา ใช่ไหม
เขามาคนนี้นะ
โอบุยา
ฮะฮะก็เป็น
อุ้ย มา หวาย ไม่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 
ขอไปเร็ว
อุ้ย หนูจับได้ไหม
จับได้
ว้า
จ้าจ้า
มันจะจิกไหม
บ่ย
น่าจะนั่งได้คนเดียวนะ จับมือมาดิ
เอาดิ
ไปดูด อะไร
น้องมาเล่นด้วยนะ
อย่านะ
อย่านะ
น้อง พี่เขาอยาก
น้องพาพี่เขาเล่นกันหน่อยลูก
ด้วยอ่ะ
คำแรกกู
โอ้โหร้อน ว้าย ว้าย ไม่ได้ทำอะไร
ใช่พี่เบิร์ดแล้วพี่เบิร์ดมันเห็นพี่
ก็ใช่อะดิไข่ใบเดียวเอง
เอ้ยสีเขียวเหรอ
ด้วยเหรอ
เอาหมดแล้วชิบหายละ
หูโหนก
เหลือง ฉะนั้น 666 ลบมันก็เป็นภาษากลางไม่ใช่เหรอ
ภาษาใต้
อะไรอะเนาะ ไม่ถึงของอะไร
กำไรแบบ เขาเรียกอะไรอะเครื่องประดับ
พวกกำไรก็ผัวเขาว่า
เออมีพวกแบบ
กินแบบ original
หน้าโคตรแดงอะพี่จิน คนชงเลย
บาร์เทนเดอร์กูอะ
มันก็ยาวปะ
เดี๋ยวเอามันไม่คอย
คอยเลย
งั้นแต่ไม่คอยกินพร้อมผมอะ
เอา โอ้ยกว่าจะจัดเบ็ด
ขอบคุณค่ะตามเลย ฉีดแล้วพี่เป้ฉีดให้
อ้าวมากันเต็มเลยตอนไหนวะเนี่ย
เพื่อนพี่อื่นเต็มเลย นิดหน่อย เปิดลองเพลงกับพี่เขาดิ
บอกว่าหลัง
เลย
ไม่ได้ช่วยเลยว่ะ
ว้าว เอาเลยเอาเลย
อุ้ยอุ้ย จับ
จะดีเหรอ
จับแล้วจับไม่เคยจะลง ลึกปะ
เอาโทรศัพท์ไหมล่ะ ออกไหมล่ะ
ไม่ลึกเลย
เหยียบได้
เออ เนี่ยยืนอยู่
ก็เดินไปงั้นอ่ะไม่ต้องจับอ่ะ พี่แม่นั่งลงไปฉี่
ไม่ใช่เว้ย
ลงไหมลง ลง ไปดิ
ได้ฟ้อง
ลงไป
เมื่อไหร่ก็ให้
พี่เฟิร์นฝั่งนี้ดิ
ลง
ลงไป
แค่ครึ่งตัว
พี่เฟิร์นฝั่งนี้ดิ
กูลงครึ่งตัวแล้วกูอยู่อย่างไงอันนี้มันก็เต็มตัวแล้วเนี่ย
เบ้
ไม่พี่นอนเฉย
พี่เฟิร์นมีชูชีพ
ไม่หัวไม่ได้หัวไม่ได้เปียกเนี่ย
แค่นี้อะพี่
กลัวข้างบน
โอ้โห
อุ้ยจม
ๆไหนๆพี่ก็เอาให้มันจมไปเลยก็ได้
ไม่
เอากระเป๋าเปียก
ตลกเลย ถึงแล้วถึงแล้ว
ให้กูดีด้าหน่อยเดี๋ยวกูต้องไปนั่งรถ
มามีไปไหนมามี โดนแม่ในประเทศออกจากบ้าน ไม่เป็นไรดูสังวรก็ได้